อย่างงมงาย อันการเดินทางนั้นต้องมีจุดหมายปลายทางที่จะไปถึง หากไร้จุดหมาย การเดินทางก็ไม่รู้ว่าจะเดินไปถึงได้อย่างไร เพราะไม่รู้ว่าจะไปไหนและไปทำไม นอกจากจุดหมายที่จะต้องมีแล้ว การเดินทางไปตามเส้นทาง โดยไม่แวะเวียนตามข้างทาง ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องคำนึงถึงด้วยเหมือนกัน การเดินทางของชีวิตก็เหมือนกัน หากมัวแวะตามข้างทาง มัวลุ่มหลงกับสิ่งล่อตามรายทาง ชีวิตก็จะสเปะสปะ ไม่เข้มแข็งขึ้นมาได้ รวมทั้งจะไปไม่ถึงเป้าหมาย หรือไปได้เป้าหมายที่ไม่ดี เหมือนเรือแล่นไปสู่ที่มิใช่ท่า คงจะไม่น่าอภิรมย์อะไรเลย สมเด็จ โตท่านย้ำหนักย้ำหนา ในเรื่องของการให้รู้จักการพิจารณาใคร่ครวญในเรื่องอะไรอะไรต่างๆ เพราะไม่อยากให้ญาติโยม
ใช้ชีวิตอย่างเบลอๆ
ท่านสอนไว้ว่า ถ้าพิจารณาด้วยสติปัญญาอันละเอียดลึกซึ้ง ไม่งมงายแล้ว อาจจะเห็นผลแก่ตน เมื่อจะพิจารณาอะไร ให้พิจารณาอย่างนักวิปัสสนา คือพิจารณาจนเห็นแจ้งชัด ให้ละเอียดถี่ถ้วนทุกแง่ทุกมุม ทำได้อย่างนี้จึงจะเกิดผลดีแก่ตนเอง ไม่ต้องตกไปอยู่ในข่ายแห่งความงมงาย ยิ่งมองก็ยิ่งเห็น ขอเพียงมองให้เป็น
ถ้ามองไม่เป็น มองเท่าไหร่ก็ไม่เห็น